หนึ่งเรื่องนะคะปิดท้ายคือเรื่องที่เกี่ยวกับการส่งออกผัก ห้า กลุ่มไปทาง อี ยู ที่บอกว่าทาง อี ยู นั้นมีการระงับการส่งออกของไทยไปนะคะมีคำชี้แจงมาจากทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะนายธีระวงศ์สมุทรกล่าวถึงความคืบหน้ากรณีที่สินค้าผักสดไทย
ค่ะ
ห้า กลุ่ม สิบหก ชนิด อย่างเช่นกะเพราพริกขี้หนู ผักชีฝรั่ง ใบโหระพา ถูกทางกลุ่มสหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู สั่งระงับการนำเข้าสินค้า ภายหลังจากที่มีการตรวจพบศัตรูพืชในผักสดของไทยนะคะ โดยรัฐมนตรีธีระบอกว่าขณะนี้ทางการไทยได้มีการยื่นหนังสือชี้แจงไปแล้ว แล้วก็เสนอให้ทางสหภาพยุโรปนั้นมาตรวจสอบสินค้าไทยได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่จะให้มีแค่สุ่มตรวจเท่านั้นนะคะ เพื่อที่จะเป็นการยืนยันว่าคุณภาพสินค้าไทยนั้นได้มาตรฐาน ซึ่งก็คาดว่าจะได้รับคำตอบจาก อี ยู ภายในวันที่ ยี่สิบหก มกราคมนี้ค่ะ
ค่ะส่วนทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายสุภชัยโพสุนะคะก็บอกว่าตอนนี้สั่งให้กรมวิชาการเกษตรชะลอการออกประกาศระงับการส่งออกสินค้าพืชผัก ห้า กลุ่มดังกล่าวที่ไปจำหน่ายที่กลุ่ม อี ยู จะมีผลอย่างเป็นทางการนะคะในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้ค่ะก็ขอให้ชะลอประกาศดังกล่าวนี้ออกไปก่อนจนกว่าจะได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการจาก อี ยู นะคะว่าสุดท้ายแล้วจะยอมรับข้อเสนอของฝ่ายไทยในการเพิ่มมาตรการตรวจสอบคุณภาพสินค้าก่อนส่งออกเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่เพื่อที่จะให้ผู้ที่ส่งออกที่มีประวัติดีไม่เคยถูกตรวจพบปัญหาสารตกค้างจุลินทรีย์รวมไปถึงศัตรูพืชกักกันเนี่ยให้ผู้ที่มีประวัติดีสามารถที่จะส่งออกสินค้าไปจำหน่ายได้ต่อไปโดยคาดว่าจะได้รับคำตอบภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้นะคะนี่ก็
ค่ะ
เป็นภาพรวมของเศรษฐกิจที่นำมาสรุปกันมาฝากกันนะคะบางคนบอกว่าอาจจะเครียดเรื่องการเมืองมามากแล้วก็